เปิดแล้วสบายดีป่าลูกเอากระสอบมามี
สบายดีพี่น้องปิดเสร็จนะลูก เอา
โอ้ยบ้าผีอีกงั้น
มาพี่
แม่จริงฉันจะเอาไปใส่แป้งนัวนะ
ออกมากิน
คู่ใส่เต็มเลยเหรอ อย่ามันเบิดบ่ แป้งนัวเบิดแล้ว
แป้งนัวเบิดแล้วป้าลุง
แป้งนัวเบิดแล้วป้าลุง ตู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 อ้ายไฟแตก
กำลังดังไฟ
แม่ติ้งอยากกินหมากกุ้งชุบ
โอ้ย กินอยู่ มา ไปสิล่างตะปูน นับไปนี่ที่ร้อยกันเลย เวลาหันกล่องกับผักเนี่ย หันบึ้บ
ผูกกระปูก็เด็ดเหมือนลาย
เบิ้งเบิ้งขาตั้งนี่ให้แม่นั่งเนี่ย แล้วก็ยับออกอีกใกล้นะ
ยับเบิด
โอ้ยท่านผู้ชมเวียนหัว
โอ้ยมันอยู่ใกล้
ไม่รู้หนูน้อยทำอะไรบุบวับบุบวับ
บ่แม่น
บอกปลาลุงนี่ค่ะกำลังเสียกินยังกัน
กระปู
ปนกับปูปลาชิ้นปนกับปู
ล่างกระปูมันนะ มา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 
กำลังจะต้มกบจ้ำแจ่ว
ขอต้มกบขอกินต้มกบเด้อ
จะกินต้มกบ
กับหมากกระปู
ใครได้กบเนี่ย
กันนี่แหละเอามา
ปลา
กับเขียนหมูตัวหนึ่ง
เขียดหมูตัวหนึ่ง
ไม่
ฮะ
วาสนามาหน่อยนะ
จักแล้ว
วันนั้นแบบฟัง โอ้จับดีๆเนี่ยกล่องจับดี
ดีจังดี
ถอยมาอีก พี่มายืนอยู่พี่
ยังไม่อีกลูกอ่ะพักก่อนพัก
โอเคจับดีๆให้เห็นมือที่ละ อย่าลืมเบิ่งฝั่งมินน้องมินนี่เด้อ
อย่าลืมเบิ่งช่องน้องมินนี่นั่นเด้อ
ป่าแล้ว
ปะลุง
เบิ่งหลายๆเบิ่งให้จบชอบ
เบิ่งหลายๆเบิ่งให้มันจบคลิปพร้อม
เบิ่งหลายๆเผื่อจะได้ตังค์เยอะๆเผื่อหารกันกับป้าดำ ป้าดำสองส่วนน้องมินี่ ส่วนเดียว
เอ๊ะ ข่อย
เอา บ่ใช่บ่ ต้นนี้เขากำลังจะไปเกลือไก่
เฮ้ยเอานะเอาหมอน้ำไปข้างคน
ก็ไก่อยู่เถอะ
อีอันนี้มัน ตามันสี เออ
โทรศัพท์
นั่นน่ะ
ก้อยก้อยก้อย
นั่นหนีบมือบ่
ไป
ฮะ
ผักลูก
ยะ
นั่ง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 ใจโตก็ใจ
มันสิกินเมิดตุ่มเมิด
โต
สบายดีพี่น้องตอนนี้กำลังสิต้มหอย แต่ว่าล่างอยู่พี่น้องเลย ต้มหมดแล้วนะ มันเริ่มตาย เห็นอยู่หรอย
เห็น
เจ้าคือบ่เว้า
อีหยัง
เป็นคนพระก็บ่เว้า
อย่า
เว้าในตี
ข้าวเอ็ดนะ อย่าหาเขา
เจ้ากำลังเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้
ล้างหอย
ล้างหอยบ่
ก็ลุงจี้เลยกัน อยากตายเลย
ยัง
อยากตายเลย
มันเริ่มตาย เอามาใส่เม็ดนะ นี่มากินมันบ่ไม่ใช่นะ
เบิดบ่
คุณบ่เอามากินเนาะ
เอาไปกินนะบ่
เออพอแล้ว
พักก่อนวะ ยังตั้งอยู่เรื่อนบ่กินหน่อย
ได้แล้วลูก
อืม
เอาหอยลงพี่น้องเอ้ยบาดน้ำกระเดือดเลย หอยลงไป อันนี้ก็ไข่ห้างห้างเฮากับสิต้มคือกันป้าตัวเป็นซิป มาเบิ่งว่ามันสิแตกตุ่ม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 อยู่บ่
อัดเด้อ
ยะ
อัดเด้อ
นี่ได้หมอหนึ่งนะครับ
แต่ทงยางมันสิแตกค่าทงยางไหน
ป้าตัวนี้ก็หลายเพราะคันนี้เฮ็ดซองหม้อโลดเนาะเออเตาน่ะ
เอากระยามันแตกกระเด็น อันนั้นเอาไว้
เอาซองเอาไว้บ่ ป้าตัวนั้นแห่งหลายพี่น้องเอ้ยเป็นซาว
สวัสดีท่านผู้ชม อย่าบอกเดอมิน
ฮะ
อย่าออกลุง
เดี๋ยวมันยิงตุ้ม
ต่ำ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 ได้นี่
เอา
เดี๋ยวมังกรมันยังบ่มีไฟลูก ก็เราเป็นหยังเนาะ
ส่วนไหน
ก็ทรงไฟหรือเป็นหยังอันนี้ก็สิกินกับปู
เดี๋ยวข้าไปโค้งลงตีหวยเขาจะเอาไป
อืม ยังสบาย มันได้ ตีหา อีเออีอีอี
ลุงฮิปเอาลุงฮิป น้องกินหน่อยจะอัดเมียเด้อใหญ่มันแตกเด้อ
แล้วเปิดอยู่
เปิด
ท่านมาเปิดพัดลมสั่ง พัดลมเปิดอยู่บ่
หนึ่งสองสาม
ก็ อย่ากัดลูกค้า
พอก่อนลูกละ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
พอก่อน ไฟบ่ติด
ให้สองคนเดี๋ยวไปใส่
ผักก่อนลูกแล้วผัก อือฮึ แต่แสบแท้นะเฮ้ย
แม่นอยู่แล้วมันตะตัวพี่น้องเอ้ย
โอ้เสียงมัน
มันตะตัว อันนี้ก็แซ่บ ต้มไข่
ไอ้หอยเนาะร้อยเอาผ้าโตกแล้วก็เอากระโถกมาลูกมันกระโตกแล้วกัน เอามานะมาลูก หน้าใสปิ้ง หน้าใสบนไหนวะ คักกะลีเนาะ อย่าลืมพาเบิ่งผักส้มซองน้ำมินี่เด้อเด้อจ้าจะเสียยังเลย
ส่วนกระปู
ปุ่นก็หันหน้าออกมาตีไปสิหันหลัง
เดี๋ยวปิดก่อน
เห็นนี่ก็สิเป็นมะคุงเจดำเนาะเพิ่นเอาขึ้นมาสู่กิน จนเละเจดำก็ได้เอาขึ้นมาก็ได้
แนวมันเสีย
มันสิยากหยังกับปูบ่มีเลือด
โอ้ ไป มีอยู่ซั่นแหละ มีแต่ตัวแม่ชนลายพี่น้องเอ้ยกระปูเฮาสดๆเลยไปขุดมา
ได้อยู่30โต
ทั้งวันนี้บ่ฮอดแล้ว
โอ้ยเอามานี่มันมีโปรตีนโพ
กันนั้นตัวมันดี
ต้องขอโทษขออภัยเนาะเป็นโปรตีน
โปรตีนสิเยอะแน่น้อยหนึ่ง นี่
หมกเขียดปลาวานะเฮ้ย
เดี๋ยวโอ้ จะคือใส่เลย
เพิ่นได้เขียดแห้งกับหมกเขียดน้อยมาผากเอาไว้ต้องขอบใจปลาวากับ อิหยังวะเคยใหม่บ่
เคยเก่าหมดเลย
เคยเก่าแล้วแหละเออเนาะเคยผู้ไทยเอาจั่งซี้ซะ
เคยผู้ไทย
กับพี่อ้ายนะเพิ่นเอา แนวกินออกมาส่ง
เคยผู้ไทยก็
หมกเขียดน้อยว่าซั่นมันก็แซ่บแล้ว
นั่งอยู่นี่ นั่งอยู่นี่ก็ เคยผู้ลาวแม่นเคยผู้ไทย
เจ้าก็ว่าผู้ไทยติ ตอนนี้ได้เฮ้ย
ว่า
สอนข้อยอยู่
สอนเจ้าก็เว้ามีเป็นแล้ว
โอ้ยข้อยแฮ่งเก่ง โอ้ยขาสูงจังน่ะ <laughs> จังว่าจังเลย <laughs>
หมอมิ้น
ไปดิ้งขี่กระปู
อืม ลองกินบ่ลูก
ขี่กระปู ไปดิ้งขึ้นงามมัน
มากินดิลูก
นี่พี่น้องเพิ่นเอามาฝาก มีหมกเขียดกับเขียดแห้งเดี๋ยวเราสิเปิดให้เบิ่งเลยหมกเขียด ใส่จานบ่
หมกเขียดไผ
เขียนประมาณ
ลูกสาวก็ถ่ายคลิปก็บ่แล
ถ่ายช่องนาทีได้ขอ เจ้า อีอะไร
มา ทั้งเขียดแห้งทั้งหมกเขียดต้องขอบใจป้าว่าหลายๆเนาะ
หมกเขียดที่ จงใช้ชีมือเป็นใหญ่เหมือนเนาะ
สงสัยอยู่เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในคลิปเพิ่นก็ได้ ว่าฝีมือไผ หรือว่าฝีมือลุงคำแหล่บ่
โอ้ยหมกเขียดก็เป็นตาสั่งเลยแท้
เป็นตาบ่มีเขียด
<laughs> น้อยน้อย
<laughs> เออมีโอ้หมกเขียดน้อย
หมกเขียดน้อยก็ยังวะ
เอ
ข้อยถามว่าหมกเขียดหยังหมกเขียดน้อยบ่
อ บ่ทันให้เบิ่งได้บังอีก ตึมๆๆนี่ มันหายากเด้หมกเขียดน้อย
โอ้ยเจ้าก็บ่มาให้ข้อยจักสามหมกนี่บ่พี่อ้าย
มันน้อยเดะ
บ่ปะว่า
โอ้พอจะไปหาเยื่องได้มันคอยเด้อ
ก็จ้ำบาทเดียวแล้วแหละนี่นะต้องขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ
เป็นตาแซ่บอีหลีหมกใส่อันหมักเล่นแล้วก็หอม
หมกใส่หมักเล่นบ่เฮ้ย
แล้วก็ข้าวเบื่อ หมักเล่นข้อยเบิ่งแล้วนี่
หอมเด้เนาะ
เออ
ข้อยมักกินแนวนี้แหละ เว้า
มักคือบ่ไปหา
ไปหาอยู่ไส
หายากกะด้อ
เจ้าเอาดีๆ
ลงห้วยก็
เจ้าหาว่าข้อย
ย้านซ้ำลงไป อ้าวอ้าวเจ้า ก่อนสิตีกันนะคือสิก่อนชีวิตสิรอดบ่เอาอีกแล้วระเบิดนะพูดดีกว่า เมนูหลายอย่างพี่น้องเอ้ย แจ่วอันนี้นะใส่ปลาแดกบ่ แจ่วอันที่กินกับหอยนี่
เออ
ปลาแดกอันนี้
เออใส่ปลาแดกแล้วก็ลวกน้ำร้อน
เฮ็ดแจ่วก่อนซะ
อย่าเอาหลายปานนั้น
กินบ่หมดจักเทื่อดอกแจ่วเนาะ
อืม
อ๋อ
ส่งกินนี่ต้องไปเบิ่งช่องน้องสลาเด้
ของจริงไหน
ร้อยลุงฮีบเฮ็ดหยังร้อยนะไปได้ไปเฮ็ดนำลุงฮีบ อยู่อิหยังเข้าไปใน
มา มิน
ไม่
มื้อหน้าสิให้บ่าวซินเพิ่นไปหาเราอยากเด้ เมียอยากผัวก็ต้องไปหา
บ่ได้ไปได้ยาน
โอ้เมียขี้คร้าน
อยู่ห้วยพู้น
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
ข้อยขี้คร้านเจ้าคือเอาข้อย
โอ้ยตอนนั้นบ่ฮู้
ป๊าตอนนี้ก็ยังทันเดะ
ว่า อันใส่ส้มอยู่เฮ้ย
บ
ใส่ส้มมะกอกบ่
่
บ่
อยากใส่ก็ได้บีบใส่หน่อยหนึ่ง
เนาะ
พอแล้วอุ๊ย
บ่ได้เพราะว่าบ่นัวตำข้าวปุ้นบ่ได้มันบ่นัว
เจ้าใส่ปลาแดกแล้ว ต้องอันใส่ปลาแดกนะต้องเอาน้ำร้อนลวกได
นะ น้ำร้อนมาได้ใส่บัดนี้น้ำร้อนต้มไข่นี้
นี่ บ่ต้มอัน
ต้มหอยนะ
อือ เอาบ่วงมาตักกินลูกเอาบ่วงมาตักกิน สงสัยหิวข้าวแล้ว จ้าโอ้ยขาเจ้านะเฮ้ยคือลายจำถ่ายอยู่
อืม
นี่หากระไดชำนี่กับข้าวเฮาเนาะ ยังรอปนกระปูเนาะพี่น้อง แต่ว่า เบามีเพิ่นมาวางระเบิดเมียนี่ตึ้มตับตึ้มตับตึ้มตับ น้อยนี่สงสัยเป็นของน้องอำต้องขอบใจน้องอำเนาะ
ของน้องอ้ำบ่มาหอย
สงสัย
อืม
ก็สิได้ลาปิดคลิปเด้อพี่น้องจ้า
ลูกสาว ลูกสาว
ฝากเบิ่งฝากส้มหน่อยเด้อป้าลุง
ลูกสาวหิวครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องอย่าลืมเบิ่ง
สบายดีอย่าลืมเบิ่งส่องน้องมินี่เด้อพี่น้องเด้อฝากส่องฝากเบิ่งหลายๆเนาะจบคลิปพร้อม
แม่นเพราะว่า
พอกันคลิปหน้าสบายดี
พ่อแม่ก็บ่อยู่เนาะมีแต่ลูกสาว
แม่
มีแต่ คันผู้ใดสั่งน้องสาวหล้าก็อดสาเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิมีแต่เรากับ นี่แหละ พากันถ่ายเนาะเฮ้ย
แม่
ถ่ายหยังก็เบิ่งฝากเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อถ่ายหยังก็ได้ ฝากเบิ่งให้จบบ่จบก็ ขอแต่บ่ให้ข้ามโฆษณา
เบิ่งกันยังใคร
<laughs> เพราะว่า ถ่ายกับลูกสาวนี่ล่ะ เดี๋ยวก็สิ กินข้าวแล้วก็สิพาน้องมินนี่ไปยามหญ้าเนาะลอย
แม่นวันนี้
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าเบิ่ง EP 2ต่อจากนี้พี่น้องของน้องมินนี่ เพิ่นสิเมื่อนอนน้ำยาหรือว่าสิแนวใดเนาะแต่ว่าไปแน่นอนสิพาเพิ่นไป เยี่ยมยามเฮือนเพิ่นพ้อ
แม่นไปพี่น้อง
สงสัยมีแต่ขี้ฝุ่นน่ะบ่จัก